ห่วย
อ่าโถอยู่
บ่มีบุญนะนะเกิดมาเพื่อน
เสียงคือนก
อยู่อัน
กูเองมีแต่ผู้เดียว
ห้ามอย่าเป่านะอี
เอาเสียงตัวนี้
เต้เอ้ยอ่ะสบายดีป้าลุงมึงดูหะล่ะคนหู
สวัสดีปลาลุงลูก
เต้เอ้ย
ไว้
ไปดิปันลุง
เออกัน
หนูพร้อมที่ล่ะ
ลูกก็ว่าเอาแม่
แล้วหนูพร้อมที่ฮะเขาเห็นตะเฮงละเอ้ย
บ้าสิไว้ลูก ไว้
แข้งขา
พอแล้วจะเฮ็ดไงล่ะเออ
เพราะว่า
ไว้ลูก สบายดีป่ะลุงน่ะ ว่าไหมลูก ฮัม ว้ายว้ายว้ายแตกปกกันแล้วฮะ
เราคงหวนได้หัวเรา
งอนเราก็เริ่มเขากลับแล้วเราอ้วนหลาย
โมเห็นติผมหงอก
ผมก็งอกยังไง
เอ๊ะ มันยังเบิ่งลูกคนเฒ่าได้นี่ เขาว่าคนเฒ่าน้อยและไปนั่งนี่เนาะ
เต้ดิเต้ดิ
เออเขาก็ว่าคนแถวน้อยแล้วหัวก็งอก
อืม เออหัวกะงอก
เราทำน้อย
โอ้บายเนาะ แล้วได้บอลเล่นแล้วเล่นว่าสั่นนั่งอันนี้
อืม เห็น
แล้วเล่นของเขาน้อยเด้
เจ้าไหนก็เสียแล้ว อีกสองสามมือ
โอ้ นั่นน่ะบ่เห็นกินน่ะ
ยาเพิ่นเอาของเขามาให้พี่น้องของเล่นกับเสื้อผ้าซื้อมาฝากร้านแต่กรุงเทพ เพิ่นสิได้ให้ร้านก็พอดีเกือบเบิด
มันที่เบิดจักคำก่อน
แซ่บได้
บริ
บรินกับบริ
กินกับมักเดือเขากับน้ำลำ
โอ้ย หมูเด้งหมูเด้งเบิ่งนี่หมูเด้งหนังเกือบเป็น
นั่ง
เห็ดถึงหมดแล้วเนาะอันนี้เนาะ
ฮัก หมูเด้งหนัง
อืม
อ
อืมืเอ้ยมันขาห้องไงลูก
มจนโยกเยก
แขวกระหลอนนะ
ขา ขาดบ่
ขาดได้หัน
อืม หมูมันมีได้เลือดชุดลง
ต่างเด้
ขั้นเบิ่งนี่
ห้องเพิ่นก็มีได้ห้องเพิ่น
อืม
ห้องเพิ่นห้องหนึ่งห้องบักใหญ่เนาะเต้เนาะ
สางเรื่อง
อืม
แขวกับบ่มีอ่ะ
อยู่พุ่น
เขียวกระโหลนบดบ่
อืมฮะ
เราเป็น เอฟ ซี จะได้หันเต้เราเบิ่งจ้ะฮะนี่นี่นี่นั่งอยู่นี่แล้วมาแต่ปักเซ่พะได้หัน
อืม
จะเคยเห็นหน้าแล้วบ่เรามาน้ำติ้วมาแต่ปักเซ่พะ น่านน่านน่านอย่านะจ๊ะ อย่าจะอย่า อย่าคิดที่จะแย่งจ้ะ
เอาเอาเพิ่น
มูจักไอ้เนาะเอาเอาคนนี้
เมื่อไร อีกร้อยสาม
ไอ้เป่าให้ไหม้ก็ดึงขาดหมดแหละ
อืม
อีกร้อยสาม
อืม
ถูกใจ
อืม
ลูกมึงด้วยนะ
ถูกใจดูสิ
อืมไปไป
อืม อืมอืม
สามเพิ่นบ่เอาดอกเพิ่นสี่โลด
วันดูคอวันดูคอไม่เกี่ย
เฮ็ดก่อนได้เหรอ คนนึงเฮ็ดหนึ่งเหรอ
มีสวรรค์พอเด้อเอ้ย
ระวัง
รุ่นนี้ก็สิบ่เนาะ
ก็เกียม
ตะกี้เขาอยู่ประสองเนาะ
พอเกียร์
อืม
ภาษาหยังเนี่ยเพิ่นได้ภาษาหยัง
บ่อำแต่ภาษาหยังแหน่เว้าสุพังดู
ภาษาจีน
เอาเว้าดูลูกภาษาจีนน่ะ
กินข้าวเข้ามาได้ไหม
ลืมเหรอ
อ้าว
ยิงนัวแขวนะโอ้ยแขว ขี้หลายน้ำแขวเด้อลูกเอ้ย
มันหลอน ม่วนบ่ไปอยู่สวรรค์เขาอยู่สวรรค์ม่วนบ่ ฮะ
ไม่หมูร้าย
เออ
มีหมู่สิบเอ็ดคน
อืม
โอ้ บอกเด็กแล้ว แม่นละ จิ๋วว่าจะดอก
จะว่าสิออกอะไรบ่จ๊ะ เฮาไปซื้อแต่ในควย
นี่อะไรละบอกหม
จักโมงละมน
มันเบิดแล้วป่านนี้ บ้านกูใครหาซ้ำหมอ
อย่าเฮ็ดลาเต้
โอ้มันสิหักลูกมันสิหัก
เออมันจะหักแล้ว
โอ้โอ้ฮักกะคัก ฮักกะคักของน้องห้องเพิ่นนั่นแหละเอาให้นี่แหละ
หมูเด้งตก
เออ
หมูเด้งตกจากสะเดอ
ของเขาจะมือหน่อยเอาให้
ไปอยู่ชวันนะไปเลยใครเลยอยู่พุ่นนะเขาเฮียนอยู่พุ่นนะ
โอ้อีโอ้อี
ป้าป้าเพิ่น
อยู่น้ำปลา
ยะ
ป้าลุงเพิ่นอยู่สวรรค์
มืออื่นมาดินอีกเด้อ
โอ้โอ้
เห็นบ่
ไปเข้าน้ำลูกลุงอ่ะ
มืออื่นมาดินอีกเด้อ
โอ้
โอ้ยลูกหยางนางหยางโอ้ย
โอโอยา
น้องเจอกับแม่ปะย้อนน้ำ
อืม
น้องเจอแม่กับป้ามา ป้าให้ไปส่งไปหา
ยังไงยังไง
น้าคาไทยในไก่ๆเฮียเบิ่งคาไทยหน้าบ่
โอ้ยเศร้าแดดแหละ
อีบอยมีอีบอย
ฝนสิมา
ไอ้ใจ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 
เจ้าอยากไปกูก็จะไปกัน
ฝนมาคำ
โอ้ยยืนงามไปดีจำปา
คำมาเมื่อไหร่
ไอ้ใจไอ้ใจ
นี่
อืม
ไอ้ใจไอ้ใจ
มันเป็นไงค่ะ
ไอ้ใจไอ้ใจ
ตีนกระโถงเขา
ไอ้ใจไอ้ใจ
อืม
บ่หา
ไอ้ใจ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 
กินแม่มึงได้เขากินนี่จ้ะ พวกนี้ชี้อยู่
อยู่
เมื่อได้บังคับโรงเรียนอีก
วันจันทร์
วันจันทร์มื้อนี้วันหยัง
แม่นวันวันอังคารไป
มื้อนี้วันหยัง
วันที่
มื้อนี้วันอาทิตย์ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่
วันที่หนึ่ง
เออ เอาไมโครมันได้เหรอเนาะ
อืม
ฮะ
ห้องคนเขาห้องเรียนน่ะเออเขาไปให้จะปิดบ้าง
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่สู บ่ วันที่เท่าไหร่มื้อนี้ ตอบมึงดูไผฮู้ มามื้อวันที่เท่าไหร่ บักอีเด้
ฟังแต่เฮาหัว
วันที่เท่าไหร่มื้อนี้
นะ
วันหยังมื้อนี้ อย่าบากเด้อติ วันหยัง
จาก
บักหม่ำเด้
เพราะไอ้เป้พาเว้า
วันวันหยังมื้อนี้
วันหนึ่ง
วันหนึ่ง
โอ้
หามมื้อนี้วันหยัง
ย วันอาทิตย์
อือเอาหำไปเขาดม ไปไว้
เนี่ย
เอาหำหำไหนเขาดมให้เขาสลาด
อักดมตีนนี่แหละ
เมื่อพัก
ให้เขาสลาด
วันหนึ่ง
นั่นดินะน้องเหรียญเน่าเลย โอ้ยหัวใจ
ยืนได้หรือบ่
เอานี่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 นี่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 
มือกินอ่ะ
แม่โบ ยืนได้
เอาอีกี่ถาเด้อว่าเซียนแป้นสอนเมืองละหวก อยู่อะนะ
เออสิเมื่อสิเอาเมื่อสิเอาเมื่อ
เธอได้จักยิบจักยุบ ฝนตกแล้วเด้เนี่ย
ยุกิยืนได้เลย
ได้แล้วลูก
เต้เมื่อบ่ได้แน่
อ่า
ป้าบักหำเบิ่งหำหัวมึงน่ะ
เมื่อไม่ได้ก็อยากจะอยู่นี่แหละ
ผมยังจะมางอกสิเบิดหัวหรอบ่ บ่เต้ ผมยังจะมางอกสิเบิดหัวอ้าวฝนตกบัดเนี่ย
นี่ตามมาได้ผมแม่ปากเพชร
ล่าสุดพี่น้องฝนตกพี่น้อง
ให้เป่าเป่าให้ครับ
เฮียมันจะนอนนี่มัน
นอนบ่ให้นอน
ฝนตกได้นี่
เต้น่ะให้เมื่อ เมื่อโลดเรือน
บอก
เต้บ่ให้นอนเต้
หัวหัวหัว
สิมาเล่น
เต้ เต้น่ะบ่ให้นอนเต้น่ะ
เขาบ่เห็นกินอะไรตำอ่ะ
สิมาเล่น
บ่ให้เล่นให้นอน
สินอน
น่ะซอซอ
บ่ให้นอนให้มาเล่น
สิไปเล่น
ให้มานอนบ่ได้ให้มาเล่น
อี
โอ้ อีปออีเม อีปออีเม อีปออีเม
เป็นยังหำ
บอกอีแม่
ตกกันแล้วว่าตกตามอะไรบ่ตามหมุนเมฆแต่เนี่ย
อีปออีเมกูตาย
พี่ซีดไปไสอ่ะ
อีปออีเม อีปออีเม
นอนเตียง
โลเรือน
อี อี
ฮะ
รถไปผ้าตากคนน่ะไปไปเอาเขา
มันสิต่างยังเลย
ไปไป
ผลเศร้าเลย
เป่าได้อีกแล้วเป่าบ่ได้ทำนี่
ไปมามาเลย
เนี่ยขอชิยานด้วยเบิ่งข้าวไทยนาดพ่นมาเออเลย
มาโอ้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 อะไรก็หลดสิ
ตำเมียงพี่น้อง ตำเมียงที่กับมักเดือ
โอ้ยทางขึ้นก็บ่มีขึ้น
แซ่บ
ไอ้โทรศัพท์นั่น ยังไงยังไงโต๊ะตู้เขาน่ะแต่ที่กลางเนาะ
ระวังหัวซักลงเด้อโอ้ โอ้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  โอ้ยผักเถอะดิเดี๋ยวถ่ายรูปอะไรแล้ว
ๆเปิดพร
โอ้โอ้
อืม
เด็กเนี่ยเด็ก
โอ้โอ้
มันผืดชงผืด
เออนี่
อืม
ต้นน้ำมาเด้อเอง
ตกหมากันเลยเย่
เป่า แม่บ่เห็นเลยก่อน ได้ได้อีแล้วพูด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 เห็นบ่พูด
ผู้สิเห็นน่ะแม่นอีซีเด้อ
เออ เอออันนั้นก็ได้นะได้เก็บมานะนะ
เฮ้ยกับบ่เอา
เก็บมา เออเก็บมานะได้นะนะนะเก็บมานะ
เห็นบ่น่ะ
จะเอามาไปใส่แม่ก็คือบริตุยเนาะ
มันตุ๋ยผู้เดียวมันมันเตะนะ
หลายคำเลย
เออเพิ่นลืมเพิ่นลืมแม่เพิ่นได้นั่งไอ้นี่นั่ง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 อันซีเพิ่นนี่
มันอ่อน อืมอืมอืม
แม่เพิ่นไปแหละ
อืม
อืม
แม่ก็ได้
ลืมแม่แล้ว
อืมนะ
เมื่อเห็นแต่เฮิงเนาะบักฮำกันมันจักโลเด้บักเตะนะ
ตักละ
เฮ็ดจังได้ใหญ่มันสิอ้วนมาสิเลยบ่
มันเจ็ดสิบแปดสิบบ่
เอออันนี้เนาะเขาว่าลูกเล่ากับผัวนี่บ่แม่นเนาะอันนี้นะ
หืมลูกติดผัวมาเนี่ย
ลูกตาเงียง
ก็เรากับเพลงกันเนาะ
สุดแพงน้ำเหล้าหั่นแหละ
เออ แม่มันสิตี
อืม
ลูกให้อ้องก็อ้อง
อืม
อืม มีแต่ช่วยบ่ปากจังได้ย่อ
น่ะชอบ เอ้ยเขียวนี่เหรอ หึลูก เขียวเขียวนะ บอกหน่อยว่าเฮ้ย หึ คนนี้หรอกูจักอะยัง
อืม บาแลนน่ะไว้ไปดิบ
อืม
<laughs> กูเด่นนั่นเพิ่นโดนเอาอีกี่ว่านี่
จักมาแต่ใช่
ๆจำแย่
ยกปุ๊ดดอกโลด
เออ
เนี่ย แค่ เป็นไข่
เตะเข้ามาไหมลูกเข้ามาไหม
ฮะถึงเมื่อฝนตกแล้วเหรอเอ้ย
อย่าแพ้คนนะบางเจ้านี่เสือที่ร้อยมากก็แม่นเสือ